สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา คุยกันเรื่อง ที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะเลยสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้ารับราชการ เรื่องนี้คือโลกบาลธรรมค่ะ อ่านว่าโลกกบาลธรรมนะคะ เราไปเจอข้อมูลนี้มาจากบทความในเว็บ Krumaiiam.com ค่ะ ชื่อบทความว่าโลกบาลธรรม แสงนำทางของผู้เตรียมสอบราชการ
ครับผม บทความนี้เขาตั้งประเด็นไว้น่าสนใจมากเลยนะครับ คือเขาบอกว่าการจะเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยมันไม่ได้วัดกันแค่ความรู้ความสามารถทางวิชาการอย่างเดียวนะครับ
อือหือ
แต่ต้องมีพื้นฐานทางคุณธรรมที่มันแข็งแรงด้วย ซึ่งก็คือเรื่องความดีนะครับ แล้วก็จิตสำนึกในการรับใช้ประชาชน แล้วหลักธรรมที่บทความเขาชี้ว่ามันตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีก็คือโลกบาลธรรมนี่แหละครับ
ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่แค่เนื้อหาสมเสริมนะครับ แต่อาจจะเป็นแกนหลักสำคัญเลยทีเดียว
โอ้โหน่าสนใจมากเลยค่ะ ที่บอกว่าสำคัญไม่น้อยไปกว่าความรู้ทางวิชาการเลย แล้วพอจะขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าไอ้โลกบาลธรรมที่ว่าเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่คะ แก่นของมันคืออะไร
ได้เลยครับ คือคำว่าโลกบาลธรรมเนี่ย ถ้าแปลตรงๆตัวเลยนะครับ ก็คือ ธรรมะที่คุ้มครองโลก หรือเป็นหลักธรรมที่มันช่วยค้ำจุนโลกให้อยู่กันได้อย่างปกติสุขนะครับ ซึ่งในธรรมพุทธศาสนาเราเนี่ยจะมีธรรมะสำคัญอยู่ 2 ข้อครับผม คือฮิริ
ฮิริ
ครับฮิริแล้วก็อีกอันคือโอตัปปะครับ
ฮิริกับโอตัปปะ
ใช่ครับฮิริเนี่ยคือความละอายใจต่อบาป หรือพูดง่ายๆ ก็คือความละอายที่จะทำเรื่องไม่ดี เรื่องชั่วร้ายนะครับ เป็นความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่มันอยู่ในใจเราเองเลย แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นก็ตาม อย่างเช่น ไม่กล้าโกง ไม่กล้าเอาเปรียบคนอื่น เพราะว่ามันละอายใจตัวเอง อันนี้มาจากข้างในเราเลย
อ๋อ เหมือนเป็นแบบเบรกชั้นแรกจากใจเราเองหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลยครับ ส่วนโอตัปปะเนี่ยคือความเกรงกลัวต่อผลของบาป หรือ ความกลัวต่อผลที่จะตามมาถ้าเราไปทำความชั่ว ไม่ว่าจะเป็นผลทางกฎหมายก็ดี ผลต่อชื่อเสียง หรือว่าผลกระทบต่อสังคมต่อคนอื่นๆ เป็นความกลัวในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ความกลัวแบบขี้ขลาดนะ แต่เป็นความกลัวในผลของการกระทำที่ไม่ดีมากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นระบบตรวจสอบสองชั้นเลยนะคะ ชั้นแรกก็คือละอายใจตัวเอง คือฮิริ ชั้นที่สองก็คือกลัวผลที่จะตามมาคือโอตัปปะ พอมีสองอย่างนี้คู่กัน ก็น่าจะทำให้คนเราแบบยับยั้งชั่งใจ ไม่ทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรได้ง่าย ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งบทความเขาก็เชื่อมโยงหลักธรรมสองข้อนี้เข้ากับการเตรียมตัวเป็นข้าราชการได้ น่าสนใจมากครับ
ค่ะ บทความใช้คำว่า หลักธรรมนี้จะช่วยให้ผู้เตรียมตัวไม่หลงทาง คำนี้สะดุดใจมากเลยค่ะ มันเชื่อมโยงกับหิริโอตตัปปะยังไงคะ การมีสองอย่างนี้มันช่วยให้ไม่หลงทางได้ยังไงในบริบทของการเป็นข้าราชการล่ะคะ
คมคายมากนะครับคำว่าไม่หลงทางเนี่ย ในที่นี้ผมคิดว่าบทความน่าจะหมายถึง การไม่หลงลืมเป้าหมายที่แท้จริงของการเป็นข้าราชการนะครับ ซึ่งก็คือการรับใช้ประชาชน การรับใช้ประเทศชาติ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคนเราขาดฮิริ ขาดโอตตัปปะเนี่ย ก็อาจจะหลงทางไปกับการแบบว่าแสวงหาอำนาจ
อือหือ
หรือหาผลประโยชน์ส่วนตัว หรือทำงานไปวันๆ โดยไม่สนว่ามันจะกระทบส่วนรวมยังไง อาจจะกล้าที่จะคอร์รัปชันหรือว่าละเลยหน้าที่ไปเลยก็ได้ เพราะว่าไม่ละอายใจแล้วก็ไม่กลัวผลที่จะตามมาไงครับ
เห็นภาพชัดเลยค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเรามีฮิริโอตตัปปะเป็นพื้นฐานเนี่ย มันจะช่วยกำกับทิศทาง ทั้งในการตัดสินใจแล้วก็การกระทำของเราอยู่เสมอเลยนะคะ ถึงแม้จะเจอสถานการณ์ที่มันล่อแหลม หรือมีแรงกดดันต่างๆ เข้ามาก็ตาม
ใช่ครับ ใช่ มันช่วยให้เรามีหลักยึดที่มั่นคง ไม่ใช่แค่สอบให้มันผ่านๆไป เพื่อเข้าไปมีตำแหน่งมีอำนาจ แต่เป็นการเตรียมตัวเพื่อจะเข้าไปทำหน้าที่จริง ๆ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็มีจิตสำนึกต่อส่วนรวมอย่างแท้จริง ซึ่งนี่แหละครับ คือสิ่งที่บทความพยายามจะสื่อ ว่ามันคือรากฐานสำคัญมากๆของการเป็นข้าราชการที่ดี
เพราะฉะนั้นนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ก็พอจะสรุปได้ว่า โลกบาลธรรมตามที่บทความนี้นำเสนอเนี่ย มันไม่ใช่แค่หลักธรรมทางศาสนาที่เราต้องท่องจำเพื่อสอบอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเหมือนเข็มทิศทางจริยธรรม หรืออาจจะเรียกว่าเป็นกรอบป้องกันภายในของเราเลยก็ได้ ซึ่งมันสำคัญมากๆค่ะสำหรับคนที่มุ่งหวังจะทำงานเพื่อประชาชน ช่วยให้เรายึดมั่นในหลักการความถูกต้อง แล้วก็เป้าหมายของการรับใช้ส่วนรวม ไม่หลงทางไปกับสิ่งยั่วยุ หรือว่าความสะดวกสบายส่วนตัว
ครับ สรุปได้ชัดเจนมากครับ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามที่แบบชวนให้คิดต่อยอดจากบทความนี้จริง ๆ นะครับว่า คือถ้าเราสามารถปลูกฝังหลักการอย่างฮิริโอตัปปะเนี่ยให้มันหยั่งรากลึกในใจของผู้ที่กำลังเตรียมตัวเข้ารับราชการ ตั้งแต่ช่วงเตรียมสอบเลยเนี่ย มันจะส่งผลต่อทัศนคติ หรือแม้แต่วัฒนธรรมองค์กร แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อประชาชนในระยะยาวได้ยังไงบ้าง
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ การสร้างรากฐานทางจริยธรรมตั้งแต่ต้นทางแบบนี้ อาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดก็ได้นะคะสำหรับการพัฒนาระบบราชการในอนาคต เป็นเรื่องที่น่าจะลองนำไปคิดไปพิจารณาต่อกันดูค่ะ